สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานจากกระเป๋าหิ้ว JANOME DC6050 เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ อุปกรณ์ภายนอกนะคะ ก็จะมีที่เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็ที่เสียบขาเหยียบ สวิตช์ไฟเปิดปิดค่ะ แล้วก็จะมีที่กรอกระสวย แกนใส่หลอดด้าย แรงกดทับผ้า ด้านหลังตัวเครื่องจะมีตัวลดฟันจักร ปุ่มนี้คือปุ่มปรับความตึงของเส้นด้าย จะมีทั้งหมด 9 ระดับด้วยกันนะคะ แต่ระดับมาตรฐานทั่วไปจะอยู่ที่เบอร์ 4 จุดนี้คือใบมีดตัดด้ายนะคะ อันนี้คือวงล้อตัวเครื่องนะคะ สามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้ และนี่คือช่องระบายความร้อน เหมาะสำหรับเครื่องทำงานเยอะๆ เพื่อระบายความร้อน ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับสปีดช้าเร็ว ปุ่มนี้คือปุ่มกรรไกร ปุ่มนี้คือปุ่มปักเข็ม ปุ่มนี้คือปุ่มขมวดผูกปม ปุ่มนี้คือปุ่มย้ำ เดินหน้าถอยหลัง ปุ่มนี้เป็นปุ่ม start stop สังเกตหน้าจอนะคะ หน้าจอจะบอกลักษณะหน่วยด้านหน้า ปุ่มนี้เป็นปุ่มเลือกหน่วยด้านหน้า แล้วก็ปุ่มนี้เป็นเลือกหน่วยด้านหลังนะคะ สามารถกดปุ่มเลือกหน่วยด้านหลังได้เลย ส่วนปุ่มนี้ปรับระยะกว้างแคบของลวดลายนะคะ อันนี้คือลวดลายตัวเครื่อง ส่วนปุ่มนี้คือปุ่มปรับระยะถี่ห่างของตัวเครื่องนะคะ เราสามารถกดบวกเพิ่มและลดลงได้เลย สังเกตหน้าจอนะคะ จะบอกถึงลักษณะตีนผีต่างๆของลวดลาย มาแถวที่ 2 แถวที่ 2 ตรงนี้คือบอกลักษณะเมนูทางลัดนะคะ ถ้าเราต้องการลายซิกแซกเราสามารถกดปุ่มได้เลย ก็จะได้ number 6 ถ้าเราต้องการถักรังกระดุมกดได้เลยจะได้ number 17 นะคะ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเมมกรรไกร เวลาเราเย็บเสร็จเราสามารถตัดด้ายได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะคะ ตีนผีถักรังกระดุม ฐานเสริมถักรังกระดุม แปรงปัดฝุ่น ที่ล้อผ้า ไขควง แกนด้ายเสริม ชุดเข็ม กระสวย ตีนผี C ตีนผี G ตีนผี F ตีนผี O ตีนผี E ตัวกั้นแกนด้ายมี 2 ลักษณะ แกนวงกลมใหญ่และแกนวงกลมเล็ก สายไฟ foot control คู่มือการใช้งาน ฝาครอบจักรไฟเบอร์ เรามาดูวิธีการกรอกระสวยกันนะคะ อันดับแรกเลยคือวางแกนด้าย แล้วก็ปิดฝา จับปลายด้ายนะคะ แล้วก็พาดชิง สังเกตแกนกระสวยนะคะ นำปลายด้ายเข้าไปในรูแกนกระสวย นำกระสวยเข้าไปในตัวกรอกระสวยนะคะ แล้วก็ผลัก สังเกตนะคะ พอเราผลักแกนกระสวยหน้าจอจะมีสัญลักษณ์กระสวย กดปุ่มสตาร์ทได้เลย พอกระสวยเต็มแล้วแล้วก็ผลัก วิธีใส่กระสวยด้านล่างนะคะ สังเกตปุ่มนี้ให้สไลด์ ถอดฝาครอบออกมานะคะ สังเกตเขี้ยวนะคะ ให้ระวังแกนกระสวย ตวัดไปตามเขี้ยวเหล็ก เขาจะมี number ตวัดไปตาม number ได้เลยค่ะ แล้วเราค่อยปิดฝาครอบ วิธีร้อยด้ายด้านบนนะคะ สังเกตดูเขาจะมี number ให้เรา อันดับแรกเลยให้เราพาดไป number 1 2 ลงมา 3 จับปลายด้ายขึ้นมา 4 จับปลายด้ายตวัดเข้าคันกระตุกด้าย 5 จับปลายด้ายผ่านเขี้ยวเหล็ก วิธีการสนเข็มนะคะ ดึงแกนสนเข็มลงมา จับปลายด้ายพาดเขี้ยวนะคะ แล้วก็ดึงแกนสนเข็มขึ้นมา จับปลายด้ายด้านหลังออกมา จักรเย็บผ้ารุ่น DC6050 มีทั้งหมด 50 ลาย เราจะมาเริ่มเย็บลายที่ 43 กันนะคะ เรามาตั้งค่าลายที่ 43 กันนะคะ ปุ่มนี้คือปุ่มเปลี่ยนเลขด้านหน้า ปุ่มนี้คือปุ่มเปลี่ยนเลขด้านหลัง หน้าจอจะบอกถึงสัญลักษณ์ตัวเลขที่เราเลือก กว้างแคบ ถี่ห่าง และสัญลักษณ์ตีนผี เราจะใช้ตีนผี F เพื่อเย็บลาย 43 กันค่ะ วิธีถอดตีนผีนะคะ ให้กดคลิปออนด้านหลัง วิธีใส่ตีนผีนะคะ ยกคันโยกกดลงทับตีนผี เราจะมาเริ่มเย็บกันนะคะ ถ้าเราต้องการหยุดลาย เรากดปุ่มผูกปม1ครั้ง เมื่อจบลายใช้กรรไกรตัดด้ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถักรังกระดุมกันนะคะ ลายรังกระดุมจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน เราจะใช้ number 17 ค่ะ ลายถักรังกระดุมคือลายเบอร์ 17 นะคะ หน่วยด้านหน้า แล้วก็หน่วยด้านหลัง ตัวนี้คือตีนผีถักรังกระดุม คือตีนผี R นะคะ วิธีใส่ให้เราสไลด์ เพื่อที่จะวางเม็ดกระดุม ใส่เข้าไป วิธีเปลี่ยนตีนผีนะคะ ให้กดด้านหลัง การใส่ตีนผีนะคะ ยกคันโยกลงทับแกน แล้วเราก็ดึงไม้กั้นรังกระดุมลงมา ก็จะจบวิธีการใช้งานจักรเย็บผ้า Janome รุ่น DC6050 เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ